บทที่ส4ส่วดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังพระควาสกเกสุวิหารติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมมหาตาภิขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมเตหิภิขุสเตหิสเพเฮวะอาร,าห,ารหันเตหิทัสหิจะรลกาทาตุหิเทวตาเยพุยเยนะสันนิปติตาหตตีพระควันตังทัสสะนายะภิขุสังคัญจะยะอัทโคจตุนนงสุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิอะยังโคภะวากิสักเกสุวิหะรติกะปิระวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาพิขุสังเคนัสัทิงปัญจมะเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกาทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภะวันตังทัสสนายะพิขุสังคัญจายันนุนะมายัมปิเยนะภะวาเจนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภะวะโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยยามาติ อธโถตาเทวตาเสยยะถาปินามภร,ราวาปุริโสสัมมินสัมมัญชิตังวาภาหังภาษาเรย,ยะปะาษาลิตังวาภาหังสัมมินเชยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาภ <c> ค <oughs> วโตวปุระโตปาตุระหังสุอัธโถตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัทถังสุเอกะมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาภควโตวสันติเกอิมังคาทางอภเสี มหาสมโยปวังปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธรรมะสมยังทิทักขิตาเยวะอราชิตะสังคันติอัาโกอราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะพิขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมังสุสารถีวเนตานิขะเหตวาอินทิยานิรักขันติ บันทิตาติอทโกอะอราเทวตาภควโตวสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวะขี่รังเชตวาปรีคังอินทะขี่รังโอหัตจ,จะมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมราจากขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอทโกอะอราเทวตาภควโตวสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกยจิ พุทธัทงจรานังคาตาเสนเตคามิสสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสสันติติอธโกพระควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทะสะสุโรกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัาาตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ พระควันตานังเอตะปพระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเฮสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานังเอตตประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิ เทศิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาทะสาธุกังมณสิกะโรทะภาสิตสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกขูพระควโตปัจจัโสสงพระควาเอตะทะโวโจะสีโลกรรมมนุษย์กสามิยัตทะพุม,มาตทัทส,สิตาเยสิตาคิริขพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสารีนาโรมะ หังสาภิสัมพุโนโอโทาตามะนะสาสุทธาวิปสัสสณะมะนาวิราพิโยปัญจสเตยตวาวาเนกปิระวัทเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสสเสน,เนระเตเทวากายะอภิกันตาเตวิชานาทะพิกวเตจะอาตัปมะกรุงสุตวาพุทธศาสสสนังเอเอตสัมปาตุระหุยานังอะมนุษานะทัศนังอเปเกสตะมัทคุงสหสังอัทะ สัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมรุสานามัตทักสงอเ,อเปเกนันตมัตทักหุงที่สาสภาพ,พุทธาอาหุงตันจะสพ,พังอภิญญายาวะวิคิตตาวานะจักคุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกศส,สเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทะภิกโวเยโวหังกิตตยิสามิขิราหิอนุปุพภะโสสัตตสหัสสาวะวะ วัยขาภุมมากปิระวัตวาอิทิมนโตชุติมนโตวันนวันโตยัสัสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิโกนางสมิตติงวะนางชสหัสสเหววะวตายกขานานติวันนิโนอิทิมนโตชุติมนโตวันนวันโตยัสัสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิโกนางสมิตริงวะนางโมทมานาอภิกรรมุงพิโกนางสมิตติงวะนางสาตาคิราติสหัสส ยักขานานาติวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุลนางสมิตติงวะนางอิเจเตโสระสะสหาสายยักษานานาติวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุลนางสมิตติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายักษานานาติวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุลนางสมิตติงวะนาง กุมพิโรราชาคฮิโกเวบุลลัสนิเวสนังพิโยนังสะตะสหัสสังยขานังปยิรูป,ปาสติกุมพิโรราชาคฮาิโกโสภาคะสมิตติงวนังปูริมันจะที่สังราชาทตัร,รโถโธภาษาสติคันทัพ,พานังอธิปติมหาราชายาสัตสิโสปุตตาสิปุตตาปิตัสะพะโวอินทะนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนว,นวนันโตยสัสสีนโมทมานาอภิกรรมุงพิโุนังสมิตติงวนัง ทักินันจัตที่สั่งราชาวิรุโหตปะสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายัสัชิโสปุตตาปิตัสสะพาหวอินทะนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัินโนโมทามนาอภิกรรมพิคูนางสมิตติงวะนังปชิมันจัตที่สั่งราชาวิรูปโคปะสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสัชิโสปุตตาปิตัสสะพาหวอินทะนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิกรรมุงพี่กูนังสมิติงว่านางอุตรันจัตทิสั่งราชากูเวโลตัะสาสติยักขานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพาโวอินทะนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิกรรมุงพี่กูนังสมิติงว่านังปุริมาทิสั่งทัตตะโทตัคคินเนนวิรุณหโกปชิมมนวิรูปโผกุเวโลอุตรังทิสั่งจัตตารโรเตมหาราชาสมมันตาจตุโรทิสา ทัตทันล,ละมานาอัดถังสุวเนกปิระวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวินภูจะวิภูโตสหจะทันจันทโนกามมเสโทจะกินนุค,คันทุนิค,คันทุจะปะนาโทโอปมันโยาจะเวเวทเวเทวสูตโตจะมาตริจิตตะเสโนจะคันทพโณโรราชาชโนสะโภ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพะรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราภุชุพิโมทม,มาณาภิกรรมุงพิคูนางสมิตติงวะนางอาถาคูนาสภานาคาเวสราสหาตัจกากรรมพารส,สตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาัรตารัตถาจะอาคูนาคายะส,สัตสิโนเอราวัโนมหานาคโคโสปาภสมิตติงวะนางเยนาคะราเช สหสาหารันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามะชปตาจิตตาสุปันาอิติเตสะนามังอะพยันตานาคะราชาณมาสิสุปันาโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันาสารณะมังสุพุทธังชิตตาวชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสเว วัสเเตอิทิมันโตยสัสสินโนการะกันชามหาพิสมาอาสุราทานะเวคษาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนะมุจีสหสตันจะพระริพุตานางสเพเวโรจะมามกาสันในหิตวาพระดิงเสนงางราภุราหุพัฒมุปาขมุงสมยพันธานิพันธันเตพิขูนางสมิติงวะนาง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสัสสสหเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายะสัสสีโซยะสัตสีโนถ้าเสตทัสทากายาสเพนานติวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทมานาอภิกรรมุพิขกนังสุิติงวะนังเวณทุนจะเทวาสหะดีจะอสมาจะทูเว ยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกคิตตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกคิตตานครตานิปุรคิตตา,าอาคูมันทะวาราหกาวาสูนังวาสโวเซโทสกโกปา,กาคะปุรินทะโททเสตทัสทากายาสาเพนานาติวานิโนโอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสัตสีนม,มุทะ์มานาอภิกรรมภิกขูนังสมิตติงวะนงางอถาคูสหภูเทวาชระมัคคิสิขาดิวะ อริชกาจโรชาจะอุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสะธรรมะจัจจุตตาจะอเนชกาสุเรยยัลุจลาอาคูอาคูวาวสวะเนสิโนทัศเตทะศากายาสเพนานติวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัชินโนโมทามนาอภิกรรมุงพิกขูนังสมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมา คิตถาปทูสิกาอาคูอาคูมะโนโปัทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโนโปรารคามหาปรารคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัศเตทัสถากายาสาเพนานาติวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันนวันโตยาสัสสิโนโมธมานะอาภิกรรมพิโูนางสมิตติงวานังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหาโอทาตะไครหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหาระคชามิสกายจะ ยาสัตสิโนโนทะ,นะยางอาคาปุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัศกายาสพเพนน,นติวันิโนโอ,อิทิมันโตชุติมันโตว,นวันนวันโตยาสัตสินโนโมทมานาอภิกรรมพิโกนังสมิตติงวะนังเขมิยาตุสิตากัตถกาจะยาสัตสินโนรมพิตการามะเศธาโชตินามาจะอาสวานิม,มาณาติโนอาคูอัทาคูปรณิมิตา ทัศเตตาทัศธากายาสเพน,นานติวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสะสัชโนโมทมานาอภิกรรมุพิขูนังชนิตติงวะนงังสัทเทเตเทวนิกายาสเพน,นานติวานิโนนามันวเยนะเอคันฉุมเยจันเยสัทิสาสะหะปวุฒะชาติมขีรังโอขติน,นมะนาสวังทักเขโมขตรงนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพัมมาปรมตัตโตจะอุปปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโซจะโสปาคะสมิติงวังสหัสพัมมโรกานังมหาพัมมาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะส,สัสสโสทเสธอิสราอากูปัญเจกะัวะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสับเพอภิกกันเตสินเทเทเวสมพมเกมมาระเสนาภิกกรรมมิปัสะกันหัส,สะมันที่ยังเอทะคันหัทะพันทะถะราเคณนะพันทะมะัทโวสมันตาปริวาเลทมาโวมุลจิตทะโกจินังอิติตัทะมหาเสน,นกันทะเสกันหเสนังอเปสยปปาาิปานินาตระมหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโข ธนะยันโตวสวิชุโกตทาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสะยังวเสตันจะสับพังอภิญญายาววคิตวานะจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสาสเนรเตมาราเสนภิกันตาเตวิชานาทะพิกโว เตจะอาตปมากกรุงสุตวพุทธสศาสนังเวตะราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงจะเพวิชิตะสังคาไมพระยาติตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ มรมงคลจกักรวาลใหญ่สิริทิติมะติเตโชชยะสิทธิมหิติมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิวารณสะสมัทสัสภควัโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธสวชวติงสมหาปุริสะรัะนานุภาเวนะอสีตยานุพะชญยัญชนะวันยัญชะนะนุภานะ อัฏุตระสตังมังคารุภาเวนะฉัพพันนะรังสิยาุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทะสปาระมิตานุภาเวนะทะสอปปมะปาระมิตานุภาเวนะทะสปรมัตถปาระมิตานุภาเวนะสีระสมาธิปัญญาุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังคานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระานุภาเวนะเยนะธรรมานุภาเวนะจตุราสีตด สห ons, ok PI, man, at, skinny, teenage, ัสสธรรมคันธานุภาเวนะนวโรกุตตะธรรมธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิป <circles> ฏิยานุภาเวนะชะระพิญญานุภาเวนะจะตุสัจันจะตุสัจัญานุภาเวนะทัศภรญานุภาเวนะสัพพันยุตญานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะ รัตนะตยะสารณะสารณะนุภาเวนะตุยหังสภะโรคะโสกุปัตถวทุกขโทมะนส,สุปบายาสาวินัสสันตุสพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสพะสังกัปปะปาสังกปัปกปาตุยหังสมิชนตุทีคาย,ยุตาตุยหังโหงตุสตะวสีขอโทษค่ะสตะวสชีเวนะ สัมังคิโกโหตุสัพพธาอากาสปัปพะตะวะณนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักกาเทวตาสถาตุมเหอนุรักขันตุภะวะตุสัพพังสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสธาสุธีพระวันตุเตภะวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะ สทาโสธีพวันตุเตภวตุสภะมังคังละขันตุสภะเทวตาสภะสังขานุภาเวนะสทาโสธีพวันตุเตนักตยักขะภูตานังปาปักขะหะวินาวินิวาระนาปริตตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักตยักขะภูตานังปาปักขะหะนิวาระนาปริตตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปะ ทเวนักขะตะยักขาภูตานังปาปัจขะ,ะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตอุปัฏฐเว16พัทเทกะรัตคาถาอตีตังนานะวาขเมยยนะนปะติกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตัมปะหีนันตัง อปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุปรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งรมปัจจุบันไม่งอนง่นไม่คอนแคลนทำในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปุโปรเถิด อเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งณหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเลวังวิหาริมาตาปิงอะโหรัตตะมะตันทิตังตังเวพัทเทกัดรัต โตติสันโตอาจิกะเตมุนีติพม,มุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้ว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล17อภินหะปัจจะเวกขณะปาทะชะลาธรรมมัมหิชะลังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่เป็นไม่ได้พญา พยาธิทำมัมหิพญาทิงอนตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไม่ได้มรณะรรม,มัมหิมรณะอะนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาพาโววินาพาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพักจากของรักของเจริญใจไปทั้งสิ้น กรมมสะโกกรมมสะกัมหิกรมมทายาทากรมมโยนิกรมมะพันธุกรมมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรมมังกาลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตสะทายาทา พระวิสาามิเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนัน้นสือไปเอวังอัมีมอัมเหหิอภินหังปะจะเวคิตัมบ,บพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเทิน